สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดถึงนะครับ Set Bonus นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับค่าเสริมพลังนั่นเองนะครับเพราะช่วงนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับน่าจะมาถึงนะครับในช่วง End Game แบบ End Game จริง ๆ แล้วนะครับหลายคนอาจจะมีเหมือนกับ 3 เซต4 เซตแล้วก็ว่าได้นะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวอย่างที่นัดจะยกตัวอย่างนะครับจะเป็นเหมือนกับ Fire Mage เช่นเคยนะครับเพราะถือว่าเป็นคลาสที่นัดเล่นเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้เองเลยนั่นเองนะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับเวลาเราดูนะครับหลายๆคนอาจจะสอบถามนะครับว่าค่า Critical สรรพสิ่ง cooldown เรารู้อยู่แล้วว่า 3 สิ่งนี้มันเป็น 3 สิ่งนะครับที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องมีนะครับหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเท่าไหร่มันถึงจะพอนะครับอ่ะนัดเคยพูดไปในคลิป Fire Mage ไปแล้วนะครับแต่อันนี้เอามาพูดเหมือนกับเป็นให้หลายๆคนนะครับได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะสิ่งแรกเลยนะครับ stat แรกสมมติของนัดเนี่ยค่า Critical เนี่ยสำคัญที่สุดใช่ไหมฮะก็จะเป็นนี่นะครับอ่ะหลายๆคนอาจจะเฮ้ยจัดเต็มไปเลยค่า Critical ขึ้นเป็นร้อยขึ้นเป็นแบบเฮ้ยพันเลยก็ได้ ถ้าเราสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ได้นะครับ แต่ในโลกของความเป็นจริง เราไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนั้นนั่นเองนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับถัวเฉลี่ยนะครับ stat ไปนั่นเองนะฮะในตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็คือตอนนี้นัดเนี่ยต้องการที่จะทำนะครับ ต้องการที่จะทำ critical ให้สูงที่สุด แต่บังเอิญถ้านัดทำสูงกว่านี้ก็คือ 34 ถูกต้องไหมนัดจะทำถึง 42 ไหมคำตอบก็คือไม่ถึงนั่นเองนะครับอ่ะคำตอบของนัทก็คือไม่ถึงนั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าชิ้นส่วนของนัทเนี่ยมันเหมือนกับมี critical เกือบทุกอย่างแล้วนั่นเองนะ นัดจำเป็นที่จะต้องรอเหมือนกับไอเทมที่สูงกว่านี้ หรือว่าไอเทมเซตนั่นเองนะฮะที่ทำให้นัทสามารถที่จะทำดัน critical ไปถึง 42 ฉะนั้นนัดก็ลดค่า critical มาเพื่อที่จะไปเสริมค่าสรรพสิ่งให้นัดนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรหลายคนบอกเฮ้ยทำไมไม่เอา cooldown อ่ะคุณนัท cooldown มันลด cooldown ทุกอย่างของนั้นนะอ่ะใช่ cooldown มันดีครับ แต่นะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องดูแกนกลางตั้งรับนะครับ ว่าแต่ละ skill แต่ละนัดเรียกเป็น passive แล้วกันแต่ละ passive ของเพื่อนๆเนี่ยมันช่วยเสริมอะไรนั่นเองนะยกตัวอย่างนะครับ mage ไฟของนัดนั่นเอง mage ไฟของนัดเนี่ยถามว่า cooldown ดีไหมดีครับ แต่ มันไปเขาเรียกว่าอะไรนะมันไปลด cooldown มันไปลด cooldown ของลูกแก้วลุกโชนนั่นเองนะครับถามว่าลูกแก้วลุกโชนดีไหมดีสำหรับสาย AOE นั่นเองนะครับณตอนนี้แต่ Single Target นะครับยังไม่ดี เท่าสรรพสิ่งนั่นเอง และนัดสามารถที่จะดันสรรพสิ่งไปให้ได้ 6% นั่นเองนะครับนัดก็เลยตัดค่าคีแล้วก็ไปเพิ่มค่าสรรพสิ่งนั่นเองนะครับอ่ะนัดก็เลยเพิ่มให้ได้เป็น 6 แบบ 6 เป๊ะๆเลยนั่นเองเพื่อที่จะทำให้ไม่ว่าจะ skill เพลิงนภาหรือลูกไฟนั่นเองนะครับก็คือ skill 1ของนัดนะ ทำให้นัดแรงขึ้น 60% นั่นเองนะครับอ่ะ 60% มันแรงขนาดไหนนะครับอ่ะหลายคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับหลายคนอ่ะสมมุติตอนนี้ของนัด skill นัดตุ้มนะครับ ตุ้มมามันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบอ่ะตุ้มกดไปก่อนนะครับอ่ะกดไป1นะครับ ตุ้มอยู่ที่ 1,384 นั่นเองอันนี้แบบไม่คลิกนะครับแบบไม่คลิกนะครับอ่ะ แบบไม่คลิกนะครับ 1,384 นั่นเอง แต่นะครับแต่ถ้านัดมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอออกก่อนนะแต่ถ้านัดมีค่าอันนี้ไม่ถึงนะครับค่าสรรพสิ่งไม่ถึงขาดไปแค่โหนดเดียวเลยนี่นะครับอ่ะ นัดก็จะไม่ได้อะไรเอ่ยนัดก็จะไม่ได้เหมือนกับ stat ตรงนี้นั่นเองนะครับนัดก็จะไม่ได้ stat เหมือนกับ 60% ใช่ไหมครับอ่ะ ปุ๊บตรงนี้เห็นไหม damage มันก็จะหายไปนิดนึงนะครับแต่ ค่า ที่มากกว่านั้นก็คือนัดจะไม่มี buff นะครับไม่มี buff ที่จะทำให้ skill ของนัดอะไล่ค่าเพลิงนภา แบบไม่ต้องร่ายอ่ะแบบไม่ต้องร่ายคือยังไงอันนี้นัดยกตัวอย่างเป็น mage ไฟนะสายอื่นของเพื่อนๆก็อาจจะมีเหมือนกับ stat ที่มากกว่านี้นั่นเองนะครับอ่ะก็คืออะไรก็คือเวลานัดกด1นะครับนี่มันจะมี buff ตรงนี้มาไฟทิ่มแทงนะครับไฟทิ่มแทงนี่เห็นไหมปุ๊บนะครับอ่ะมันทำให้เวลานัดกดเนี่ยกด2เนี่ย6ครั้งมันจะทำให้ skill ของนัดไล่ได้1ครั้ง แล้วก็แรงขึ้นจาก 1,300 เป็น 2,200 นั่นเองเห็นไหม เป็นไงเห็นไหมแล้วมันก็ทำให้เหมือนกับตีของนัดเนี่ย แรงขึ้นยิ่งด้วยนั่นเองนะครับเห็นภาพไหมหลายๆคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับก็ทางนี้นะครับนัดก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับถ้าเล่น เหมือนกับสายไหนไม่ว่าจะ tank หรือ damage ก็ให้ดูให้ดีแล้วกันนะครับว่าเราจะถัวเฉลี่ย stat ไปยังไงนะครับณตอนนี้นะครับ item ของเรามากพอแล้วเกียร์ของเรามากพอแล้วที่เราจะสามารถนะครับได้เหมือนกับ passive 2อันนั่นเองนะครับบางคนอาจจะเยอะจนถึงอาจจะได้3อันเลยก็เป็นไปได้นะแต่นัดคิดน่าจะยังนะน่าจะได้ประมาณ2นะครับณตอนนี้นะอ่ะถ้าไม่รวมพ็อกไม่รวมอะไรนะครับอ่ะณตอนนี้นะครับก็คือ ที่เป็น ideal จริงๆนะครับก็คือให้เราปลด passive 2อันก่อนก็คืออันแรกที่มันเป็น stat อันที่สูงที่สุดของเรานั่นเองก็คือ critical นั่นเองนะอันที่2ก็อาจจะเป็นของนั้นของคนอื่นก็อาจจะเปลี่ยนไปนะของนั้นก็เป็นสรรพสิ่งนั่นเองเพื่อให้ปลดขั้นแรกนะครับอันแรกอาจจะปลด3ขั้นนะครับอันที่2นะอาจจะปลด1ขั้นเราต้องอ่าน skill ดีๆอันนี้นัดยกตัวอย่างของ mage ไฟซึ่งการที่มี 6% กับ 5% หรือ 0% เนี่ย ต่างกันเยอะเลยครับ DPS นัดหายไป 200 เลยทีเดียวนั่นเองนะจากปกตินะทำได้ประมาณ 1,700 พอมีอันนี้นะขึ้นเป็น 1,900 2,000 เลยนะครับอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ น่าจะเคลียร์แล้วสำหรับคนที่ถามว่าผมควรที่จะเอา stat อะไรดีนู่นนี่นั่นนั่นเองนะ เห็นภาพนะเห็นภาพนะครับ แล้วก็อ่ะวิธีที่เราจะถัวเฉลี่ยนะครับณตอนนี้นะครับการสร้างที่แนะนำอาจจะมีผลน้อยลงนั่นเอง เราจำเป็นที่จะต้องเล่น stat ตรงนี้ไอ้ตรงศิลาจารึกให้มากนั่นเองนะครับ บางที่นะครับการปลดแกนกลางเนี่ยอาจจะดีนะครับ แต่ไม่ดีเสมอไปถ้าบังเอิญเราไม่ได้ passive นั่นเองนะครับ ถ้าสมมติ stat ของนัทเนี่ยมันล้นไปเยอะแล้ว นัทก็จะไปลด stat นั้น สมมติ critical นัทล้นเยอะเลยนะก็จะไปลด critical แล้วก็ไปอัพนี่แทนนะครับเนี่ยไปอัพไอ้สีม่วงเนี่ยมันดีมาก สีม่วงเนี่ยไอเอฟเฟกความชำนาญพิเศษเอฟเฟกความชำนาญพิเศษมันจะเพิ่ม damage ของคลาสของเพื่อนๆโดยตรงเลยนะครับอ่ะของแท้งก็อาจจะเพิ่มความถึกการสะท้อนหรือ heal หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโน้ตที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะอ่ะน่าจะจบไปเกี่ยวกับเรื่องแรกแล้วนะครับอ่ะเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือ ตราสัญลักษณ์อันไหนที่เรียกได้ว่าที่ดีนะครับอ่ะตราสัญลักษณ์อันไหนที่ดีนะครับตราสัญลักษณ์ที่ดีมีอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ อันแรกก็คือนะครับเป็นค่าพลังของ node นะครับ ขวาบนหรือซ้ายบนเท่านั้นครับ ล่างไม่ดีนะครับ ล่างดีนิดเดียวถือว่าเรียกว่าไม่ดีดีกว่านะครับ เราจำเป็นที่ต้องมีขวาบนหรือซ้ายบนเท่านั้น ขวาบนกับซ้ายบนมันดีนะครับ อันนี้คืออันแรก อันที่ 2 ก็คือ level skill ของตราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเราควรที่จะเอา level skill ของตราเพิ่มขึ้น หรือว่าอันไหนที่เราควรที่จะเอาค่าพลังของ node ด้านบนเพิ่มขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ อะไรก็ตามที่ทำ damage อย่างเช่นระเบิดของนัดเนี่ยก็คือทุกครั้งที่คุณสร้าง damage โดยตรงจะเพิ่มพลังงานซ้อนทับ1ครั้งเป้าหมาย ซึ่งจะจุดระเบิด 23 ครั้ง สร้าง damage 280%คือถ้าอันเนี้ยของนัดอ่ะมันมีเหมือนกับ level skill ตราเพิ่มขึ้นนะครับ damage 280 ของนัดตรงนี้มันจะไม่ได้เป็น 280 นะมันจะเป็น 300 ใช่ไหม320 ถ้าเราสามารถได้ 4 อัน damage อาจจะพุ่งไปจนถึงอาจจะ 400 เลยก็ได้นั่นเองนะครับ อันนี้นัดยกตัวอย่างนะเพราะตัวเลขนัดไม่มีนะเพราะนัดไม่มีแล้วเนี่ยบวกกันหมดแล้วนั่นเองนะอ่ะยกตัวอย่างครับ ส่วน node ที่ค่าพลังของ node นะครับซ้ายบนกับขวาบนเพิ่มขึ้นคืออะไร ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเหมือนกับเพิ่ม stat นะครับเพิ่ม stat ที่มันเยอะเวอร์เกินไปนะครับแต่บางคลาสก็เน้น stat เยอะเวอร์เกินไป ถ้านั้นยกตัวอย่างของเนตไฟของนัดก็คือจะเป็นเหมือนกับ stat ของอันนี้นั่นเองนะครับบทขยี้เนี่ยไม่ควรที่จะเป็นเลเวลของ skill เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอัตรา critical ของเรามันสูงมันสามารถสูงขึ้นอยู่แล้ว มันสูงขึ้นไป มันดีไหมมันดี แต่มันไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่ม damage มันเพิ่มแค่อัตรา critical นั่นเองนะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยควรที่จะเป็นเพิ่มพลังของ node คนนั้นมันเป็นสลับกันเลยนั่นเองนะอ่ะแต่อันที่ดีก็คืออย่างเช่นอันเนี้ยเลเวลของ skill เพิ่มขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันจะทำให้ damage critical เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะสรุปง่ายๆอะไรที่ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ อะไรที่เพิ่มพลังโจมตีเราควรที่จะเน้นไปที่ เลเวล skill นะครับ อะไรที่เพิ่ม stat นะครับ อะไรที่เพิ่ม stat นะครับ ก็เน้นไปที่ ค่าพลังของ node นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนั้นมาอธิบายกันนะครับว่าทำไมนัดถึงบอกว่าค่าพลังของ node ซ้ายขวาจึงจำเป็นนะครับ พูดง่ายๆเราต้องการค่าพลังนะครับ ค่าพลัง อ่ะ ซ้ายขวาเนี่ยอย่างน้อย 1 ชิ้นเลย ถ้าเพื่อนๆได้ซ้ายขวาบน2ชิ้น perfect นะครับ ซ้ายขวาบน 2 ชิ้น เพราะว่า 1 เราจะได้ค่าพลังความชำนาญพิเศษก็คือ stat แรกที่ดีที่สุดของเพื่อนๆนั่นเองครับ อันนี้ขวาเพื่อนๆจะได้ 50%อันนี้ซ้ายเพื่อนๆจะได้ 50%นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ มันยังมี stat ค่าพลังเสริมอันดับที่ 2 ของนัดก็คือสรรพสิ่งนั่นเองนะฮะ ถ้าเรามีซ้ายขวาเราจะ 50 50 ตรงนี้นะครับ จากเดิมมันจะเพิ่มแค่100ถูกต้องไหม ถ้าเรามี 50%มันจะเป็น 158 เลย เพิ่มขึ้นมาตั้ง 53 เนี่ย เยอะมากๆ เยอะมากๆ เยอะมากๆนะครับขวามือจาก 105 มันก็จะเป็น 153 ถือว่าเราอ่ะสามารถที่จะประหยัด การอัปเกรดไปได้ 1 อันเลยทีเดียวนะครับ และเหตุผลที่ซ้ายขวามันไม่ดีเพราะอะไร ซ้ายขวามันถามว่าซ้ายมันดีไหมมันก็ดีขวามันก็ดีนะครับ แต่มันดีไม่เท่า ซ้ายบนขวาบนนั่นเอง เพราะว่ามันเพิ่มอะไรอ่ะเพิ่มพลังกาย เพิ่มค่าพลังหลักก็คือเพิ่ม Attack นั่นเองนะ มันไม่ได้เยอะขนาดเท่ากับ stat ความชำนาญโดยตรงนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่เพื่อนๆสามารถใช้งานได้นะครับ และหลายๆ คนถามผมว่าเราควรที่จะเอาแกนกลางอันไหนดีนะครับ ณ ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะปลดแกนกลางอันแรกเนี่ยดีมากๆนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นอันบนสุดนะครับ อันตรงกลางยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วมันบอกเร่งความเร็วเนี่ยคำว่าเร่งความเร็วเนี่ยนัดลองดูแล้วนะครับสำหรับ skill ร่ายเนี่ยมันไม่ได้เร็วขึ้น แต่นัดไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าสมมติ skill เหมือนกับเขาละ channeling อ่ะร่ายก็คือ casting อ่ะก็คือเหมือนกับ mage ทั่วไป แต่ถ้าสมมติ ร่ายแบบเหมือน healer อาจจะดีก็ได้นะครับ แต่ณตอนนี้ถ้าสาย damage เนี่ยอันล่างสุดมาก่อนแล้วค่อยไปอันบนสุดนะครับ อันนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะครับว่าตราสัญลักษณ์เราควรจะโฟกัสอันไหนนะครับอ่ะเรามาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอันนี้น่าจะเป็นอันที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ ที่ทำให้เหมือนกับ เพราะมันใช้ตังค์เยอะนะครับอ่ะเราไปดูที่ค่าเวิร์กช็อปนะครับหรือว่าตัว Y นั่นเองแล้วก็ไปดูที่เสริมพลังนะครับสำหรับเสริมพลังณตอนนี้นะครับ ราคาค่าเสริมพลังเนี่ยมันเป็นหมื่นเลยสำหรับสีม่วงนั่นเองนะหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเพิ่ม stat ยังไงนะครับสำหรับการที่เพิ่มความชำนาญพิเศษอันเนี้ยมันคือเพิ่มนะครับสมมติของนัดนะครับนัดก็ลงไปดูอันนี้นัด test ต้องขอขอบคุณคุณนิกกี้นะครับเพราะตัวละครคุณนิกกี้เนี่ย test มาแล้วนะครับอันนี้นัด test มาแล้วนะไม่ได้มั่วนะครับ test มาแล้วเสียเงินเป็นหลายหมื่นโกเลยต้องขอบคุณคุณนิกกี้อีกครั้งจริงๆนะครับณตอนนี้ใช่ไหมครับ damage critical ของนัดอ่ะ5 5 150.12บวก19%ถูกต้องไหมครับถ้านัดใส่นะครับเอฟเฟกต์ความชำนาญพิเศษเนี่ยสูตรการเสริมพลังเนี่ย 2.4 ตรงนี้นะครับ อันเนี้ย151.2 151 151.2 ของนัดตรงเนี้ยมันจะไปเพิ่ม 2.4%เลยทันทีนั่นเองนะครับอันนี้เราเห็นภาพแล้วว่าเราควรจะเลือกอะไรนั่นเองนะครับหลายคนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วโอกาสประหยัดพลังงานนะครับโอกาสประหยัดเพราะตอนนี้เราเลือกได้แค่2อันถูกต้องไหมเรายังไม่ได้ถึงระดับสูงเนาะโอกาสประหยัดพลังงานคืออะไรโอกาสประหยัดพลังงานอันนี้หลายคนน่าจะสงสัยที่สุดแล้วนะโอกาสประหยัดพลังงานคืออย่างนี้นะครับก็คือมันจะทำให้ skill ที่เราร่ายเนี่ยมีโอกาส ไม่ติด cooldown อ่ะปกติผมกด3ไปปุ๊บผมจะติด cooldown 10 วิถูกต้องไหม แต่ถ้าบังเอิญนัดติดโอกาส 1.2 ใน 100%อ่ะก็คือ100 ครั้งมันติดสักครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้ skill เนี้ยไม่ติด cooldown แปลว่าเราสามารถที่จะ double นั่นเองนะทำ damage ได้เหมือนกับแทบจะเรียกได้ว่า double เลยนั่นเองนะครับซึ่งเอฟเฟกต์เร่งรีบไม่ใช่ซึ่งไอโอกาสประหยัดพลังงานเนี่ยก็คือ reset cooldown นั่นแหละ มันดีกับอะไรก็คือดีกับ healer แต่หลังๆไปนะคิดว่าถ้ามันสามารถทำได้ถึง 10%นะมันจะดีแบบดีมากๆเลยนะครับอันนี้หลายคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าอาวุธควรจะเลือกอะไรนั่นเองนะณตอนนี้นะครับในมุมมองของนัทถ้าเป็นนัทนะนัทจะเลือกแบบเหมือนกับ damage ตรงๆ 2.4% ไปดีกว่านะครับอันนี้อาจจะต้องรอภายหลังนะครับอาจจะต้องรอแบบระดับสูงแล้วก็เหมือนกับเอฟเฟกของเซตใหม่ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือเกี่ยวกับ ไอ้ตรงมือปะ เอฟเฟกต์โบนัสความเร็วในการโจมตีนะครับ 1.2% คืออะไร เอฟเฟกต์ความเร็วในการโจมตีของเกมนี้มันใช้ความหมายแปลเนาะนึกว่าเฮ้ยตีเร็วหรือเปล่าตีเร็วถูกต้องครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ความเร็วนั่นเองครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเร็วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเอฟเฟกต์เร่งรีบนั่นเองคือถ้าเราใส่อันนี้ไปปุ๊บ 1.2 เนี่ยเอฟเฟกต์เร่งรีบเราจะเพิ่ม 1.2% ทันทีก็คือ ไล่เร็วขึ้นตีเร็วขึ้นแอนิเมชันเร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ 1.2 ถือว่าดีมากๆมือยังไงก็แทบจะต้องเลือกอันเนี้ยในมุมมองของนัทนั้น 1.2 มันดีมากเพราะอะไรอ่ะอย่างเช่นหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่าคุณนัทอ่ะสมมตินัทกดเพิ่มพลังเพลิงของเนี่ยมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์เร่งรีบใช่ไหม 10% นัทกดไปปุ๊บเนี่ยนะ 10% ทันที มันจะทำให้นัทไล่ skill ได้เร็วขึ้น เห็นไหมเห็นไหมเร็วขึ้นปะ ปุ้มเร็วขึ้น ปุ๊บ เนี่ยดูดิปุ๊บ ตูมแต่ถ้าหมดแล้วนัดไล่ มันจะเห็นได้ชัดเลยทันทีนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ถือว่าเคลียร์นะครับส่วนเหมือนกับเสริมพลังอื่นเพื่อนๆก็เสริมไปตามที่เฮ้ยเราเห็นสมควรเลยนะครับหลักๆนั้นก็เน้นให้เหมือนกับค่าพลังเสริมที่สูงที่สุดของเพื่อนๆนั่นเองนะครับคิดของนัดถ้านัดเป็นนัดก็จะเรื่อง critical แล้วก็สรรพสิ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้น่าจะเคลียร์กับหลายๆอย่างของเพื่อนๆแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ วันนี้นะครับวันนี้เราน่าจะปลดนะครับเซต5เซตนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมมาเหมือนกันตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ลง late ตลอดนะครับจะปลดชุดที่5นั่นเองนะฮะอ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์มาถามได้เลยนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search MYRO Gaming แล้วก็ inbox มาถามนัดได้หรือว่าเข้า Discord ตามลิงก์ใน description เลยนะแก้ลิงก์ใน description ให้แล้วนะครับสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาสอบถามได้เลยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่สนับสนุนนะเข้ามาดูเข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเหมือนทางหลังไมค์หรือว่าดู YouTube ก็ตามนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะสนับสนุนนัดได้อีกหลายทางเลยตามลิงก์ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกหรือว่าจะแบบตรงๆแล้วเพื่อนๆได้ผลประโยชน์เลยก็คืออ่ะเราสามารถที่จะเติมเงินนะครับเติมเหมือนกับแพ็คในเกมนี้นะครับแบบถูกๆเลยผ่านจุนปิโกช็อปนะครับราคาจะถูกกว่าหน้าตรงนี้มากๆเลยนั่นเองเราสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook จุนปิโกช็อปได้นะครับก็ถือว่าคุณจูนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ที่ดีของผมมาตั้งแต่เกมอื่นๆแล้วนะครับก็ถ้าอยากจะเติมเพชรที่ถูกกว่าก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกในช่อง MYRO Gaming YouTube ได้นะครับเริ่มต้นแค่30 บาทเท่านั้นเองนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในไลฟ์นะครับค่ำๆนะครับเกือบทุกวันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรอยากให้นัดทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะ สอบถามแล้วก็แปะคำแนะนำมาได้ใน Facebook นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนไปจริงๆละแล้วพบกันใหม่เล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับผม